นันทินีตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามอนันดีบอกอนันต์ว่าช่างเขียนเห็นหน้าคงจะผิดพลาดที่เขียนชื่อของเขาบนมือของเธอเขาถามว่าตอนนี้เธอจะทำอย่างไรอนันดีก็แก้ไขเห็นหน้าให้กลายเป็นชื่อของเธออนันต์บอกแม้ว่าชื่อของพวกเขาจะต่างกันไม่กี่ตัวอักษรแต่ทุกอย่างของพวกเขาล้วนเหมือนกันซึ่งเธอไม่มีวันเข้าใจเธอร้องไห้และเดินจากไปอีกด้านหนึ่งชีราตื่นขึ้นบอกเซจานว่าเธอจะไปตามหาลูกชายของเธอเซจานห้ามชีราบอกว่าอนันดีจะไปพาลูกมาหาชีราเองชีราบอกเธออยากดื่มน้ำเซจานไปหาน้ำมาให้ชีราก็เดินหนีไปต่อมาอนันดีรู้สึกเสียใจเมื่อเห็นอนันต์กับอีชาน่าถ่ายรูปด้วยกันอีชาน่าแสดงเห็นหน้าชื่ออนันต์ที่มือของเธอให้อนันดีดูบอกว่าเขาจะเป็นของเธอตลอดไปอนันดีบอกอีชาน่าว่าเธอเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและไม่จำเป็นต้องการความรักจากใครอีกอนันต์บอกอีชาน่าว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความจริงเสมอไปอีชาน่าได้ยินก็สงสัยต่อมาชีรามาที่หน้าบ้านของอนันต์อนันดีเห็นชีราจึงบอกว่าลูกชายของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่จากนั้นเธอบอกให้ชีรากลับบ้านไปกับเธอและเธอจะพาลูกชายไปหาชีราหันไปเห็นอนันต์จึงบอกอนันดีว่าเขาเป็นลูกชายของเธอและเดินเข้าไปหาอนันต์เห็นชีราก็รู้สึกแปลกใจไพรวีบอกเมหุนว่าเธอรู้สึกวิตกกังวลมากเธอไม่อยากให้ใครมาทำลายความสุขของอนันต์เมหุนบอกว่าเธอกำลังวิตกกังวลอย่างไม่มีเหตุผลและอนันต์ก็ดูมีความสุขมากไพรวีบอกนี่เป็นความแตกต่างระหว่างเธอกับเขาเมหุนบอกเขาเป็นพ่อของอนันต์เขาต้องการให้อนันต์มีความสุขเช่นกันไพรวีบอกเขาไม่กล้าแม้แต่จะบอกความจริงกับอนันต์ด้วยซ้ำอนันต์ก็พาชีรามาที่บ้านของอนันดีชีราบอกอนันต์ว่าเธอรอคอยเขามานานแล้วอนันต์บอกเขาเคยพบเธอมาก่อนชีราบอกให้เขาเรียกเธอว่าแม่อนันต์บอกให้ชีรานอนพักผ่อนชีราปฏิเสธบอกว่าเธอกลัวว่าเขาจะหนีเธอไปอีกอนันต์บอกเขาจะไม่ทิ้งเธอไปชีราจึงได้ยอมนอนต่อมาไพรวีเห็นอีชาน่าอยู่คนเดียวจึงถามว่าอนันต์หายไปไหนอีชาน่าก็ไม่รู้เหมือนกันดียาบอกไพรวีว่าเธอเห็นอนันต์ไปส่งเพื่อนที่หน้าบ้านพ่อของอีชาน่าบอกให้ไพรวีตามอนันต์มาเพราะเขาต้องการจะมอบของขวัญให้ไพรวีโทรหาอนันต์แต่ติดต่อไม่ได้ทางด้านอนันดีบอกอนันต์ว่าเธอไม่รู้ว่าทำไมชีราถึงเรียกเขาว่าลูกชายของตัวเองอนันต์บอกเมื่อก่อนชีราก็เรียกเขาว่าลูกและเขารีเคยบอกเขาว่าชีราเคยเห็นเด็กผู้ชายทุกคนเป็นลูกของตัวเองแต่เขาสงสัยว่าเธอมาที่นี่ได้อย่างไร อนันดีเองก็ไม่รู้ถามว่าเขามีเบอร์โทรของเขารีหรือไม่เพราะพวกเขาจะต้องส่งชีรากลับไปที่เมืองเดฟกา อนันต์ส่งโทรศัพท์ของเขาให้อนันดีคุยกับเขารีอนันดีบอกเขารีว่าตอนนี้ชีราอยู่ที่เมืองอาเมบาดานและอาการดูไม่ค่อยดีเขารีตกใจคิดว่าชีราจะต้องไปตามหาอนันต์อย่างแน่นอนอนันดีบอกให้เขารีมารับชีรากลับไปเขารีบอกเธอไม่ได้อยู่ที่เมืองเดฟกาเธอจึงฝากชีราไว้ที่ เอ็น จี โอ และเธอจะบอกให้ใครสักคนพาชีรากลับเมืองเดฟกาแต่ในระหว่างนี้ขอให้อนันดีช่วยดูแลชีราไปก่อนอีกฝ่ายก็ตอบตกลงอนันต์บอกอนันดีว่าลูกชายของชีราถูกคนลักพาตัวไปและเขาจะไม่ปล่อยคนคนนั้นไว้ไพรวีมาที่บ้านของอนันดีถามอนันต์ว่าเขามาทำอะไรที่นี่เพราะตอนค่ำจะมีพิธีมั่นของเขานันทินีตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไพรวีพาอนันต์ออกไปจากบ้านของอนันดีทำให้ไม่เห็นชีราที่ออกมาจากห้องอนันดีปลอบชีราว่าวันนี้อนันต์กำลังจะมั่นเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาคืนนั้นอนันดีมาที่บ้านของอนันต์เพื่อร่วมงานมั่นอนันต์ถามอนันดีว่าเธอจะซ่อนความรู้สึกของตัวเองไปจนถึงเมื่อไหร่กันดียาเห็นเหตุการณ์จึงถามอนันต์ว่าถ้าเขารักอนันดีมากแล้วเขาพูดแบบนั้นกับอนันดีได้อย่างไรอนันต์บอกเขาเคยพูดกับอนันดีมาหลายครั้งแล้วดียาบอกเธอจะไปพูดกับอนันดีไม่อย่างนั้นมันอาจจะสายเกินไปอนันต์ห้ามดียาบอกว่าเขาต้องการจะทดสอบอนันดีเป็นครั้งสุดท้ายอนันดีมีโอกาสจนกว่าจะถึงพิธีแต่งงานและเขามั่นใจว่าเธอจะต้องยอมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองทางด้านชีราคิดว่าเธอจะต้องไปหาอนันต์และออกไปจากบ้านอนันดีต่อมาพิธีมั่นเริ่มต้นขึ้นอนันดีรู้สึกโศกเศร้าขณะที่อนันต์กำลังจะสวมแหวนมั่นให้อีชาน่าทันใดชีรามาที่นั่นและร้องเรียกอนันต์ทำให้ไพรวีและเมหุนตกใจชีราร้องไห้บอกอนันต์ว่าเธอเป็นแม่แท้ๆของเขาอนันต์บอกชีราว่าเขาเป็นลูกชายของเธออนันต์บอกให้ชีรากลับไปกับเธออนันต์บอกอนันดีว่ามันไม่ใช่ความผิดของชีราและชีราต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาเขาบอกให้อนันดีพาชีราไปที่ห้องของเขาไพรวีปฏิเสธแก้ตัวว่าชีราต้องการพักผ่อนให้อนันดีพาชีรากลับไปที่บ้านของเธออนันดีบอกอนันต์ว่าไพรวีพูดถูกต้องอนันต์บอกชีราว่าเขาจะไปส่งเธอจากนั้นอนันต์กับอนันดีพาชีราเดินไป อีชาน่าสงสัยว่าชีราเป็นใครไพรวีบ่ายเบียงบอกพวกเขาจะหยุดทำพิธีก่อนต่อมาไพรวีบอกว่าเธอไม่พอใจที่อนันดีพาชีรามาที่บ้านของเธออนันต์บอกแม่ว่าแม่ควรจะมีความสุขที่อนันดีช่วยเหลือผู้อื่นไพรวีบอกเธอแค่ไม่พอใจที่งานมั่นของเขาถูกทำลายอนันต์บอกมันก็แค่ถูกเลื่อนออกไปพวกเขาควรจะนึกถึงความเจ็บปวดของชีราเพราะเธอสูญเสียลูกชายไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนถ้าเขาเป็นอนันดีเขาก็จะต้องช่วยชีราเหมือนกันไพรวีบอกเมหุนว่าอนันต์จะต้องรู้ความจริงในไม่ช้าเมหุนคิดว่าเขาจะต้องส่งชีราไปให้ไกลจากที่นี่วันต่อมาอนันต์มาที่ร้านขายเสื้อผ้าพบว่าถูกตกแต่งอย่างสวยงามอนันดีคิดว่าเธอไม่สามารถปิดบังความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไปเธอบอกอนันต์ว่าเธอมีเรื่องบางอย่างจะบอกเขาอนันต์ถามว่าคืออะไรอนันดีบอกมันเป็นความผิดพลาดของเธอที่ไปจากเขาเมื่อสามปีก่อนเธอจะไม่ให้เขาแต่งงานกับอีชาน่าเพราะตัวเธอรักเขาอนันต์ดีใจแกล้งบอกว่าแต่ว่าการแต่งงานเขากำลังจะเกิดขึ้น อนันดีขอให้อนันต์อย่าได้แต่งงานและเธอขอโทษที่เธอเคยทำผิดพลาดอนันต์บอกจะไม่มีอะไรทำลายการแต่งงานของเขาได้ขอให้เธอลืมเขาไปอนันดีบอกเขาไม่สามารถเป็นของคนอื่นได้และเธอก็รู้ว่าเขาก็คิดแบบเดียวกันอนันต์ถามว่าเธออยากแต่งงานกับเขาหรือไม่อนันดีกอดอนันต์อย่างมีความสุขนันทินีตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าอนันต์คุกเข่าบอกอนันดีว่าเขาไม่ได้จะแต่งงานกับอีชาน่าจริงๆแต่เขาแค่อยากจะให้เธอเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาจากนั้นทั้งสองต่างก็ขอโทษกันและกันและให้สัญญากันว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งกันอนันดีได้รับโทรศัพท์จากหมอบอกอนันต์ด้วยความดีใจว่าหมอตกลงที่จะรักษาชีราแล้วทางด้านเมหุนมาที่บ้านของอนันดีและวางยาสลบชีราจิกาเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจเมหุนผลักจิกาตกจากรถเข็นด้วยความโกรธไพรวีวิตกกังวลคิดว่าเธอจะต้องไปบอกให้ชีราว่าอย่าบอกอะไรแก่อนันต์เมหุนชี้ปืนไปที่ชีราบอกเขาทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ปล่อยเธอไว้ในวันนั้นแต่อนันต์จะไม่มีวันรู้ความจริงว่าเธอเป็นแม่ที่แท้จริงอนันดีกลับมาที่บ้านตกใจเมื่อได้ยินที่เมหุนพูดเมหุนตกใจเมื่อเห็นอนันดีอนันดีบอกเธอไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้เธอจะโทรบอกความจริงแก่อนันต์เมหุนโยนโทรศัพท์ของอนันดีทิ้งบอกเขาไม่มีทางเลือกอื่นเขาชี้ปืนไปที่เธออนันดีท้าให้เมหุนยิงเธอชีราฟื้นได้สติวิ่งไปขวางอนันดีทำให้เธอถูกยิงเสียชีวิตเมหุนกำลังจะยิงอนันดีแต่จิกาพยายามลุกขึ้นและวิ่งไปช่วยอนันดีไพรวีกับอนันต์มาที่นั่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อนันดีร้องไห้บอกอนันต์ว่าชีราเป็นแม่ที่แท้จริงของเขาไพรวีบอกเมหุนว่าเธอไม่คิดเลยว่าเขาจะทำแบบนี้เขาทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ปิดบังความจริงแต่เธอจะไม่ร่วมมือกับเขาอีกและเธอจะโทรแจ้งตำรวจอนันต์เดินจากไปด้วยความเสียใจต่อมาจีกาพยายามพูดขอโทษอนันดีสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปอนันดีได้รับโทรศัพท์จากใครบางคนบอกว่าเธอจะรีบไปจากนั้นเธอบอกให้จีกากินยาและเธอให้อภัยเขาต่อมาอนันดีมาหาอนันต์ที่บ้านพบว่าเขากำลังเก็บข้าวของใส่กระเป๋าอนันต์บอกว่าเธอพูดถูกที่ว่าบางครั้งอดีตก็แย่มากจนพวกเขาไม่สามารถจัดการกับมันได้เขาอยากจะหนีไปจากบ้านหลังนี้อนันดีถามว่าเขาจะหนีไปจนถึงเมื่อไหร่และมันไม่ใช่ความผิดของเขาอนันต์บอกเขาไม่สามารถพาเธอกลับไปใช้ชีวิตอันเจ็บปวดได้อนันดีจับมือเขาขอให้เขาอย่าได้ลงโทษคนที่รักเขาเขาทำให้เธอเข้าใจว่าความรักคืออะไรและเธอก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่เติมเต็มชีวิตของเธอแล้วทำไมเขาถึงจะทิ้งเธอไว้เพียงลำพังอนันต์บอกเขาไม่สามารถปล่อยให้อดีตทำร้ายเธอได้และให้เธอดูแลตัวเองให้ดีอนันดีร้องไห้ในขณะที่อนันต์ถือกระเป๋าเดินจากไป นันทินีตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก สองปีต่อมาในวันเกิดของอนันดีอนันดีไลฟ์สดและบอกทุกคนว่าเธอจะเฉลิมฉลองงานวันเกิดกับทุกคนเธอจะแสดงตัวอย่างของการออกแบบเสื้อผ้าใหม่ของเธอด้วยและสินค้าของเธอจะลดราคาครึ่งหนึ่งหลังจากที่เธอตัดเค้กวันเกิดจากนั้นอนันดีเห็นชื่ออนันต์เข้ามาดูในไลฟ์สดก็ได้เข้าไปตรวจสอบโปรไฟล์จีกาที่หายเป็นปกติชวนอนันดีถ่ายรูปถามว่าเธอมีแผนการอะไรอนันดีบอกเธอต้องทำงานและเปิดตัวคอลเลคชันเสื้อผ้าฤดูหนาวจีกาได้รับโทรศัพท์โกหกอนันดีว่าเกิดไฟไหม้ที่คลังสินค้าแต่ไม่มีอะไรเสียหายอนันดีบอกเธอจะไปที่นั่นด้วยต่อมาอนันดีเดินทางไปตรวจสอบที่คลังสินค้ากับจีกาเห็นใครบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาจากนั้นเธอพบว่าทุกคนเซอร์ไพรส์จัดปาร์ตี้วันเกิดให้เธอทุกคนอวยพรให้เธออนันดีถามจีกาว่าเขาเป็นคนทำทั้งหมดนี้ใช่หรือไม่จีกาบอกใช่เขาสามารถหลอกเธอได้อย่างแนบเนียนอนันดีสวมกอดดียาบอกให้ดียาอย่าได้หมดหวังดียาบอกเธอพยายามรักษาชีวิตแต่งงานมาสามปีแม้แต่อนันดีก็เลิกรอคอยอนันต์อนันดีบอกเธอรู้ว่ามันสายไป แต่เธอจะไม่สูญเสียความกล้าหาญพวกเขาจะต้องได้อนันต์กลับคืนมาไพรวีอวยพรให้อนันดีวรุณหุ้นส่วนของอนันดีก็เข้ามาร่วมงานด้วยราจูชายหนุ่มอีกคนอวยพรให้อนันดีขอบคุณที่เธอให้เขามาทำงานด้วยอนันดีบอกให้ทุกคนไปทานอาหารจิกาสังเกตเห็นว่าอนันดีดูวิตกกังวลอนันดีตัดเค้กวันเกิดและเต้นรำกับคนอื่นอย่างสนุกสนานต่อมาจิกากลับมาที่บ้านเซจานบอกจิกาว่าอนันดีคงจะมีความสุขมากกับงานปาร์ตี้จิกาบอกว่าใช่เซจานบอกว่าจิกากับอนันดีดูเหมาะสมกันเธอหวังให้พวกเขาได้อยู่ร่วมกันจิกาบอกให้เซจานเลิกพูดเรื่องนี้เขาไม่อยากเสียมิตรภาพกับอนันดีไปอนันดีตรวจสอบโปรไฟล์ของอนันต์ในโซเชียลมีเดียอีกครั้งสงสัยว่าเขาเป็นอนันต์ที่เธอรู้จักหรือไม่จากนั้นเธอมองออกไปนอกหน้าต่างห้องเห็นใครบางคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปจึงออกมาที่หน้าบ้านปิงกูบอกจิกาว่าเขาเป็นห่วงจิกาที่ไม่สามารถบอกความรู้สึกของตัวเองแก่อนันดีได้จิกาบอกเขารักอนันดีแต่พวกเขาเคยมีอดีตร่วมกันเธอมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่ให้อภัยเขาดังนั้นเขาจึงไม่ควรจะคาดหวังอะไรไปมากกว่านี้แต่เขาเป็นห่วงเธอเพราะเธอดูฟุ้งซ่านปิงกูบอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าความรักให้จิกาไปสารภาพรักกับอนันดีจิกาบอกเขาไม่อยากทำให้เรื่องมันซับซ้อนแต่ปิงกูสนับสนุนให้จิกาไปบอกอนันดีอนันดีก็เดินตามคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตกใจเมื่อพบว่าเขาคืออนันต์เธอตบหน้าเขาด้วยความไม่พอใจบอกทุกคนเป็นห่วงเขามากพวกเขาไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วอนันต์ขอโทษเธออนันดีบอกเขาควรจะนึกถึงครอบครัวของตัวเองบ้างอนันต์กอดอนันดีและขอให้เธอฟังเขานันทินีตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอนันต์บอกการที่เขาต้องอยู่ห่างจากทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การต้องอยู่ที่นี่หลังจากได้รู้ความจริงนั้นยากกว่าเขารู้ว่าไพรวีต้องการจะปกป้องเขาเขาจึงไปอเมริกาและทำงานเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไปเขาประสบอุบัติเหตุทำให้เขาได้รู้ว่าเขากำลังเสียเวลาชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วยการอยู่ห่างจากคนที่เขารักมากที่สุดนั่นก็คือเธอและครอบครัวของเขาเขาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาหกเดือนหมอบอกเขาไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป ทันทีที่เขามีอาการดีขึ้นเขาก็กลับมาที่นี่เพราะเขาอยากจะอวยพรวันเกิดให้เธออนันดีขอบคุณเขาอนันต์บอกเขาแอบตามเธอมาแต่เขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเธอเธอบอกเขาควรจะกลับมาอย่างน้อยก็เพื่อเห็นแก่ไพรวีอนันต์บอกมันสำคัญที่ชีวิตจะต้องพบเจอกับเรื่องอันน่าตกใจเพื่อทำให้พวกเขาได้รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ธุรกิจครอบครัวของเขาพังทลายลงหลังจากที่เมหุนถูกจับกุมและไพรวีต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเขารู้ที่อยู่ของเธอแล้วแต่เธอคงจะนอนหลับไปแล้วส่วนดียาก็ไปงานปาร์ตี้คงจะกลับดึกและเขาจะไปพักที่โรงแรมอนันดีให้เขานอนที่บ้านของเธอและป้อนอาหารให้เขาวันต่อมาอนันต์ไปหาไพรวีไพรวีดีใจที่ได้พบอนันต์และขอโทษเขาอนันต์บอกเขารู้ว่าเธอต้องการปกป้องเขาจากเมหุนไพรวีบอกเธอมีความสุขมากที่เขากลับมาและเขายังคงเรียกเธอว่าแม่อนันต์บอกเขาจะไม่ไปไหนอีกแล้วดียาเห็นอนันต์ก็ไม่พอใจอนันต์ขอโทษดียาบอกเขาเห็นทุกคนมีความสุขดียาต่อว่าเขาบอกเขาไม่ได้คิดถึงคนอื่นเลยตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาต่อมาอนันต์มาที่ออฟฟิศของเธอพนักงานคนหนึ่งบ่นเกี่ยวกับดียาให้อนันดีฟังอนันดีบอกว่าดียาอาจจะมาทำงานไม่สม่ำเสมอแต่ก็ทำงานเสร็จก่อนเวลาเสมอจากนั้นอนันดีดูภาพร่างการออกแบบเสื้อผ้าและนึกถึงอนันต์ไพรวีโทรหาอนันดีบอกว่าเธอรู้ว่าอนันต์ได้ไปหาอนันดีแล้วอนันดีบอกว่าเธอมีความสุขมากที่อนันต์กลับมาและทุกอย่างจะต้องดีขึ้นไพรวีขอบคุณเธอที่ช่วยดูแลตัวเธอและอวยพรให้อนันดีประสบความสำเร็จทุกอย่างต่อมาไพรวีบอกให้อนันต์ไปหาอนันดีอนันต์บอกว่าอนันดีคงจะไม่มีเวลาให้เขาเพราะเธอมีธุรกิจใหญ่ไพรวีบอกอนันดีทำตัวให้ยุ่งอยู่กับงานมาสองปีแล้วเธอคิดว่าถึงเวลาที่อนันดีจะต้องพักแล้วและอนันดีต้องการเขาจิกามาหาอนันดีที่ออฟฟิศบอกว่าวันนี้พวกเขามีประชุมจากนั้นพวกเขาจะไปกินอาหารค่ำด้วยกันเขามีเรื่องต้องคุยกับเธออนันดีบอกจิกาว่าอนันต์กลับมาแล้วจิกาตกใจแต่ก็บอกว่ามันเป็นข่าวดีและเขาดีใจกับเธอด้วย